สวัสดีชาวลัคนาราศีธนูค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คลิปอันนี้ได้อธิษฐานเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่า <coughs> คนที่ชมคลิปนะคะ อยากจะอธิษฐานเพิ่มเติมไปในขณะที่เรากำลังเลือกไพ่ก็ได้นะคะ ลองอธิษฐานดูนะ ขอครูบาอาจารย์ท่าน <coughs> เอ่อ สื่อสารเลือกไพ่ออกมาให้แบบ แบบ เอ่อ เขาเรียกว่าดีๆอะนะคะ ลองอธิษฐานดูนะ เดี๋ยวเราก็เลือกไพ่ไปพร้อมๆกันนะ ก็เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนแห่งความรักนะคะ หลังจากที่เราคงไปแบบสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันมาเมื่อมกราปีใหม่เนาะ ทีนี้ก็จะเป็นตรุษจีนเนาะ ตรุษจีนสิ้นเดือน แล้วก็จะมาเดือนแห่งความรักในเดือนกุมภาพันธ์ ก็ยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะ แบบว่าให้ระวังตัวด้วย เพราะว่าโควิดก็ยังอยู่กับเรานะคะ ยังไงก็เคร่งครัดอย่ากะตกไปไหนมาไหนเนาะ แอลกอฮอล์เข้าไว้ กินร้อนช้อนกลางล้างมือ <coughs> อากาศเปลี่ยนเยอะด้วยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเลยมาตั้งแต่ธันวาแล้วนะ อ่า เดี๋ยวเราดูไพ่ของธนูกัน โอ้ ไพ่เศียรทั้งห้าของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของไพ่กัน เอ่อ ไพ่ใบกลางนะคะ ชาวธนูจะได้เศียรของพระพรหมธาดานะ เนี่ยที่จะสถิตอยู่กับตัวคุณเลยในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เดี๋ยวอาจารย์จะแปลให้ฟังว่ามีความหมายว่าอะไร แล้วก็นี้เป็นเศียรของปู่หิมพานต์ พระฤาษีหิมพานต์ หรือตอนท่านเป็นกษัตริย์เนี่ย ท่านก็ชื่อเหมวัตเนาะ แล้วก็มีมเหสีเนี่ย มีราชินีชื่อพระนางเมนกา ท่านเป็น เป็นพ่อของพระแม่ปารวตีนะ <coughs> ซึ่งพระนางปารวปารวตีเนี่ยก็เป็นปางหนึ่งของพระแม่อุมาเทวีนั่นเองนะ มัน มันยาวยืดถ้าพูดในคลิปนี้คลิปจะนานมาก ประวัติเยอะมาก แล้วก็อันนี้เป็นเศียรของพญานาคสามเศียรเป็นสีทองนะคะ อ่า ก็เป็นปางบำเพ็ญเพียรทั้งหมดเลย แล้วก็ไพ่สรุปจะเป็น พระ <coughs> นารายณ์แล้วก็พระวิษณุกรรมนายช่างของเทวดา พระนารายณ์นี่ผู้ปกปักรักษาคุ้มครองโลก ทีนี้ชาวลัคนาราศีธนูในเดือนนี้ <coughs> จะเห็นว่าด้านบนเนี่ยจะได้แบบ เอ่อเป็นปางฤาษีปางบำเพ็ญเพียรเกือบทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยก็อยากจะให้ ถือศีลเอาเป็นว่าถือศีลกินเจ หรือว่าทานมังสวิรัติในวันเกิดของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นเพราะครูบาอาจารย์ท่านอยากจะให้สร้างบุญก็ได้ อยากให้สร้างบุญสร้างกุศลเพิ่มก็ได้ เพราะว่าที่เห็นในนี้อาจจะมี <coughs> อาจจะมีดวงของ ใครบางคนนะที่ อาจจะมีแบบดวงตกบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เลยจับได้ไพ่เศียรพระพรหมขึ้นมา อาจจะมีแบบ เออเราอาจจะละเลยเนาะละเลยการทำบุญด้วยหน้าที่การงานที่มันแบบยุ่งเหยิงไม่มีเวลาก็ได้ <coughs> หรือว่า <coughs> เราไม่มีเวลาที่จะไปทำบุญทำทานอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่า ชาวธนูคนไหนนะคะที่สามารถบวชได้บวชถือศีลอยู่กับบ้านก็ได้นะสัก สองสาม วันหรือว่า เอ่อถือศีลห้า อยู่บ้านก็ได้ศีลแปดอยู่บ้านก็ได้แต่ถ้าใครที่พอจะมีเวลานะคะก็ ไปวัดได้ก็ไปนะ <coughs> ไปบวชไปถือศีลไปอะไรอย่างเงี้ย นะคะให้ได้ครบสักสามวันก็แล้วกันเพื่อเป็นการหนุนดวงเอาเป็นว่าสิ่งที่บอกนี่นะคะให้หนุนดวงเสริมชะตาเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเองนะในช่วงปีใหม่นี้ แล้วก็ในช่วงวันเกิดของใครหลายๆคนด้วยนะคะก็พยายามถือศีลก็แล้วกันนะคะเพราะว่า ในเดือนนี้คุณอาจจะ ได้ไปร่วมงานประเพณีก็เป็นได้นะคือนอกจากตัวเองต้องถือศีลต้องปฏิบัติด้วยยิ่งใครที่มีครูบาอาจารย์นะมาทางสายบุญอย่างเงี้ยสายบุญสายพญานาคที่ท่านนับถือเนี่ยนะหรือว่าทางฮินดูอะไรทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ เอ่อให้พยายามถือศีลให้หนักเพราะมันอาจจะมีเงื่อนไขอะไรบางอย่างที่ไพ่ออกมาเป็นแบบนี้เนาะ ว่าเขาให้ถือศีลเยอะๆด้วยนะคะแล้วก็อาจจะได้ไปร่วมงานบุญงานประเพณีงานแต่งงานงานอะไรต่างๆนานานะก็ไปให้หมดเลยนะคะแล้วถ้าใครมาบอกบุญบอกอะไรก็ ก็ทำนะอย่าคิดว่าเอ่อเป็นการเสียเงินมากมายไม่จนไม่อยากทำบุญขี้เหนียวตะหนีจนไม่อยากทำบุญนะก็ใส่ซองไปห้าบาทสิบบาทอะไรก็ได้นะคะ แล้วอธิษฐานจิตให้บรรพบุรุษนะอาบุญนั้นอุทิศให้กับเทวดาบรรพบุรุษ นะคะ ผู้ล่วงลับไปแล้ว <coughs> แล้วก็เทวดาประจำกายสังขารของตัวเอง คือเหมือนไพ่ชุดบนเนี่ยทั้งสามใบเนี้ยเหมือนครูบาอาจารย์จะบอกว่าให้ธนูทำบุญมากๆแล้วก็ปฏิบัติเยอะๆยิ่งใครที่มีองค์มีอะไรแบบนี้นะต้องปฏิบัติให้มากเลยนะไม่งั้นไพ่ไม่ออกมาเตือนขนาดนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวถ้าถ้าไม่ปฏิบัติบางคนรับขันมาเนี่ยรับขันห้ารับขันนั้นอะไรต่ออะไรนะบางทีรับขันเทพขันพรหมขันอะไรมาแล้วไม่ปฏิบัติเนี่ย ครูบาอาจารย์ท่านจะลงโทษนะท่านบอกผ่านมานะ <coughs> ใครก็ตามที่ที่ฟังคลิปอยู่แล้วเป็นแบบนั้นก็ เอ่อไปรับมาแล้วรับขันรับอะไรมาแล้วก็ให้พยายามปฏิบัติเนาะ เอ่อบุญบารมีจะได้เพิ่มขึ้นแล้วครูบาอาจารย์ท่านจะได้ช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ อืม ทีนี้มาพูดถึงในส่วนของเรื่องงาน ความโดดเด่นของเรื่องงานนะของชาวธนูเนี่ยเอ่อ มีโอกาสที่จะ ได้ทำงานใหม่ๆมีโอกาสที่จะได้ขยายธุรกิจให้เติบโตเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ผู้ใหญ่เมตตาด้วยนะคะผู้ใหญ่ในสายงานที่ตัวเองทำอย่างเช่นเจ้าของอ่าผู้จัดการหรืออะไรอย่างเงี้ยในในในไลน์ของตัวเองที่ขึ้นกับผู้บังคับบัญชาอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะ ก็ <coughs> มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับการโปรโมทได้รับการเขาเรียกว่าผู้ใหญ่เมตตา ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูก็จะสนับสนุนในหน้าที่การงานให้เป็นไปได้ด้วยดีส่วนคนที่รับราชการเนาะ ก็ผู้ใหญ่เมตตาอะไรที่มันติดขัดนิดๆหน่อยๆเนี่ยบางทีผู้ใหญ่เขาก็อาจจะ ให้การสนับสนุนแล้วก็อาจจะมองผ่านมันอะแบบมองผ่านเลยไป เรื่องเล็กๆน้อยๆเขาก็ไม่เก็บมาใส่ใจนะคือในไพ่ชุดบนเนี่ยเขาบอกว่าผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่ช่วยเหลือ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ผู้ใหญ่สนับสนุนเพราะฉะนั้น ก็วนกลับไปเรื่องเดิมคือให้ถือศีลเยอะๆแล้วก็แผ่เมตตาเอาบุญนั้นให้สำเร็จแก่หนึ่งผู้ร่วมงานผู้บังคับบัญชาเจ้าของบริษัทหรือคนที่มีอำนาจวาสนามากกว่าตัวเรา <coughs> พยายามแผ่เมตตาให้เขาไปเยอะๆนะคะแล้วบุญกุศลที่เราทำเนี่ยก็จะทำให้คนใกล้ชิดผู้ใหญ่เพื่อนร่วมงานเมตตาเรานะคะส่วนคนไหนที่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะตอนนี้นะ เอ่อให้ให้อดทนนะคะอย่าเพิ่งออกจากงานนะ <coughs> มันจะเป็นแค่ ช่วงเดียวแล้วก็จะมีโอกาส ที่จะ ทำงานได้ยาวขึ้นนะเพราะคุณได้ได้เสียงของพระนารายณ์นะคะเอ่อเหมือนกับว่าถ้างานมีอุปสรรคตอนนี้ พยายามฝ่าฟันมันไปเพราะว่าจะประสบความสำเร็จเอ่อไม่ว่าเพื่อนร่วมงานจะพูดดูหมิ่นดูแคลอะไรก็คือช่างมันนะมันเป็นมรสุมแต่ว่าผู้ใหญ่เจ้านายเมตตาไงเพราะฉะนั้นอย่าไปฟังเสียงคนอื่นนะคะให้หนักแน่นเข้าไว้แล้วมันจะผ่านแค่ช่วงระยะเวลาตรงเนี้ยไปนิดเดียวนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะ <coughs> เจริญเติบโตในหน้าที่การงานดีเพราะว่าไพ่สนับสนุนออกมาดีแล้วก็จะอยู่ได้ในที่ทำงานนี้ยืนยาวแต่อย่างบางคนก็ ที่ทำงานก็อบอุ่นนะแต่มันอาจจะแบบ ทำให้เรามีปัญหาแคลงใจบ้างนิดๆหน่อยๆก็ปล่อยผ่านปล่อยผ่านนะ เพราะว่าไพ่ชุดนี้ยังบอกว่างานนี้ยังทำได้ต่อไปนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายงานสำหรับคนที่ทำธุรกิจ มีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อเปิดธุรกิจใหม่ๆ หรือเพื่อเรียนรู้ อะไรสิ่งใหม่ๆ ส่วนคนที่อยากจะไป เรียนไปศึกษาหรือว่า ไปสมัครงานไว้เพื่อที่จะไปทำงานต่างประเทศนี้นะ มีโอกาสที่จะไปได้สูงนะ มีโอกาสที่เป็นไปได้มากที่จะได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ แล้วก็ไปทำงานต่างประเทศนะ อ่า มีปัญหาแค่ เอ่อ ในเรื่องของบุคคล ถ้าคนที่จะไปทำงานนะ จะมีปัญหาติดขัดแค่ตอนเดินทางเรื่องเอกสาร แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องการประสานงานอะไรอย่างเงี้ย เรื่องบุคคลอะไรนิดหน่อย แต่ว่าก็จะมีผู้ใหญ่ช่วยนะ เพราะว่าไพ่นี่ขึ้นมาผู้ใหญ่ช่วย ผู้ใหญ่ช่วยผู้ใหญ่เมตตา แล้วก็ทำให้อุปสรรคนั้นมันผ่านพ้นไป นะคะ แล้วก็ชาวลัคนาราศีธนูนะ ในบางคน <coughs> มีโอกาสที่จะ เอ่อ ได้สร้างครอบครัวนะ อาจจะมีคู่เป็นต่างชาตินะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือคุณจะเป็นผู้หญิง ในดวงที่บอกเนี่ยจากไพ่ห้าใบนี้นะคะ มีโอกาสที่จะ สร้างครอบครัวกับคนต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างเชื้อชาติกัน ต่างศาสนากันอะไรเงี้ย มีโอกาสที่จะ เดินทางไปพบแล้วก็ไปเจอกัน หรืออาจจะแบบคุณได้เดินทางไปทำงานต่างประเทศ แล้วก็ไปเจอคู่ของคุณอะไรเงี้ย จนได้มาสร้างครอบครัวแล้วก็แต่งงานกัน หรือแม้บางคนอยู่กับที่นี่แหละ คู่ก็เดินทางกับมาหาที่เมืองไทยอะไรเงี้ย แล้วก็มีโอกาสที่เจอกันนะคะ แล้วก็ถ้าทำงานกับชาวต่างชาติเนี่ยจะได้เงินมากนะ เอ่อ เกณฑ์ที่ไพ่ขึ้นนะวันนี้คือหนึ่งการเดินทางดีนะคะ การเดินทางการทำงานกับคนต่างชาติ มีแฟนเป็นคนต่างชาติ ก็จะ เอ่อ ให้ผลดีแก่ แก่เจ้า เจ้าชะตานะคะ อืม คือต่างชาติให้คุณนะพูดง่ายๆนะคะ ประมาณนี้ถ้าคบค้าสมาคมอะไรทำอะไรเกี่ยวกับต่างแดนจะเจริญงอกงามดีนะคะ ในช่วงเดือนนี้เนาะ อืม แล้วก็มีโอกาสได้พบปะผู้คนหลากหลายอาชีพด้วยนะ อ่า ได้เรียนรู้ เอ่อ มีโอกาสได้เรียนรู้แบบเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆขึ้นมากเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเดินทางอะไรก็ปลอดภัยดีนะ ไม่มีปัญหาเพราะว่าไพ่ไม่ได้ขึ้นมาน่ากลัวนะ มีแต่คนช่วยเหลือคนสนับสนุน แล้วก็ มีคนให้คำปรึกษาที่ดีด้วยนะคะ อ่า เรื่องเงิน เรื่องเงินนะของธนูเนี่ย เอ่อ ก็ยังไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่สนับสนุนเมตตาไง นะคะ เรื่องเงินยังไม่มีประเด็นนะ ก็ให้ควบคุมเรื่อง เอ่อ การใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแค่นั้นนะคะ แล้วก็ ให้ระวังนิดนึงก็คือเรื่องการคบเพื่อนนะคะ ธนูอย่าไว้ใจเพื่อนมากนัก นะคือดวงมันไปได้เรื่อยๆนะมันมีสะดุดบ้างนิดๆหน่อยๆตามชะตากรรมแค่นี้นิดเดียวนะไม่ไม่เยอะนะคะแค่ทำบุญเสริมแบบที่แบบที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้มันก็จะเริ่ม smooth แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเตือนธนูมาแบบหลายๆปีที่ดูคลิปมานะก็จะมีเรื่องเพื่อนนะหนึ่งเพื่อนที่ทำงานนะเพื่อนตัวเองระวังโดนขโมยผลงานนะคะโดนหักหลังอย่างเงี้ยนะคะโดนหักหลังโดนโกงนะเรื่องเงินอย่าให้ใครยืมเรื่องไอเดียเรื่องการทำงานอย่าเล่าให้เพื่อนหรืออะไรเงี้ยฟังนะคะนี่ต้องเตือนธนูตลอดเลยเพราะธนูเนี่ยมันมีเกณฑ์แบบนี้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อคนง่ายอย่าอะไรง่ายด้วยนะเดี๋ยวมันจะเป็นประเด็นในอนาคตนะคะนอกนั้นของธนูก็คือดีหมดนะในหน้าไพ่ทั้งห้าใบนี้นะคะ ยังไงก็ถ้าใครอยากจะเดินทางไปต่างประเทศทำงานหรือติดต่อค้าขายกับต่างชาตินะ เรื่องทำมาหากินเรื่องการศึกษาอะไรก็ตามที่ตัวเองหวังอ่ะอาจารย์ก็ขออวยพรนะให้ชาวลัคนาราศีธนูประสบความสำเร็จในชีวิตในทุกๆด้านนะคะเพราะว่าไพ่มันขึ้นมาดีจริงๆนะไม่ได้มีไพ่เสียอะไรเลยนะคะก็ถือว่าเป็นการ แนะนำแล้วก็ไกด์ไลน์ให้ก็แล้วกันนะคะ ยังไงชมคลิปของอาจารย์เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์กับน้องแอดมินด้วยนะคะ เอ่อแล้วก็รบกวนแชร์ไปนิดนึงแชร์ไปให้เพื่อนหรือหรือเอ่อ ใครก็ได้ที่เราคิดว่าเออเขาควรที่จะเห็นคลิปอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อ เอ่อเป็นการทำบุญเป็นการแบบให้ให้วิทยาทานแก่กันก็แล้วกันนะคะนะ <coughs> แล้วก็ยังไงเดี๋ยวรบกวนติดตามคลิปของอาจารย์กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ชมคลิปใหม่ๆพร้อมๆกันเนาะยังไงก็เดี๋ยวมาติดตามกันใหม่ในคลิปเดือนถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ